วันนี้กับช่องฟ้าใสเองนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมออกจากร้านพิซซ่าแสนน่ากลัวนะคะ วันนี้ก็จะไปเริ่มเล่นกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องฟ้าใสด้วยนะคะ เราก็เริ่มไปเล่นกันเลย อ่ะ กดอันนี้ค่ะ โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเสียง น่ากลัวมากเลยค่ะ นี่ ไป อืม ใช่ค่ะ เล่นไป นี่ค่ะ ประตูออกไปได้ไหม ไม่ไม่ละเราอาจจะมี อี พี สองนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคลิปมันก็เต็มง่ายอะไร ไม่น่ากลัวว่ะ นี่ โอ๊ย กระโดดลงไปได้ไหมเนี่ย กระโดดไม่ได้อีก ทางนี้เหรอ ทางไหนอ่ะ โอ๊ย น่ากลัวแกเขาทำ เขาเอาเนื้อคนมาทำเป็นไอ้นี่เหรอ ไปไปไปยุบ ปี้ ไปกันเลย อาจจะมีภาคสองนะคะ กับดักน่ากลัวมากเลยอะแก แก แกเจ็บไหม ไปไปไปล้อขอบล้อขอบล้อขอบ โอ้ตายแล้ว มา ตามพิซซ่าไป เสียงอะไรวะ เฮ้ย น่ากลัว ไปขึ้นขึ้นลง โอ้ เกือบ ชิป เฮ้ยเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า ชุบ อยาก ตายเลย ไม่เอาครับ ไม่มีโลบัก ชิป อ้าว มันยากจังวะ พูดยากเลย ไป เอาไป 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 ไป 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 เราจะละครอบ โอเคดี ก็ค่อยๆเดินนะคะ ไป เย้ ได้แล้วป่า ทุกคน มันโคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวโคตร โครงกระดูกเต็มเลยอ่ะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องฟ้าใสด้วยนะคะ ก็บ๊ายบาย